สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอย วี ไอ พี นะครับฮานอย วี ไอ พี ของวันที่นะครับวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮานอย วี ไอ พี ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอท่านผู้ชมได้ชมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับสองสามสี่นะครับเน้นที่สองกับสามนะ สองหก เอา สองหก สามหก สองเจ็ด สามเจ็ด สองแปด สามแปด สองเก้า สามเก้า สองสี่ สามสี่แล้วก็สองสามนะครับ ครับตามนี้นะครับจดเอานะ แคปหน้าจอไว้นะครับ ที่เด่นนะครับ สองกับสามนะครับเน้นที่ สองนะครับ เน้นที่สามนะสาม ครับตามนี้อันนี้คือชุดวิน อันนี้คือ รูดวิ่งครับตามนี้นะครับ อืมอ่ะจดเอาเลยเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว อืมครับเดี๋ยวให้ดูอีกแผ่นหนึ่งนะ ให้ดูให้ดูอีกหน้าหนึ่งนะครับ หน้านี้ทำไม่ยังห้าสี่เออทำแล้วอ่ะมาดูกันเอา ไม่ <laughs> ดูเลยครับ ครับ เก็บเลยครับเก็บเลยครับ เจ็ดพันเนาะอ่าตามนี้ก็แล้วกันนะครับโชคดีโชคดีครับ